สวยพรานสาวแห่งป่าดงพญาไฟ ประพันธ์โดยรอรัตติกาล สายลมพัดผ่านยอดไม้ ส่งเสียงเสียดสี เมื่อลำต้นไผ่โอนเอ็นกระทบกัน แสงอาทิตย์คล้อยต่ำลงลับแนวเขา แสงสุดท้ายสีส้มอบอุ่น อาบไล้เส้นสันเขาที่ทอดยาวๆ กลิ่นดอกไม้ป่าที่ลอยอวนอยู่ในอากาศ ผสมกับกลิ่นใบไม้ที่กระจายตัวทับถมกันอยู่ตามพื้น อันเป็นกลิ่นที่คุ้นชิน พรานสวยยืนสงบนิ่ง สายตาจับจ้องไปยังแนวป่าที่ทะมึนเบื้องหน้า สองมือจับแน่นอยู่บนสายสะพายปืนลูกซองยาวเก่าๆ ที่คล้องอยู่บนบ่า เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นชุดเดินป่าทะมัดทะแมง ถึงแม้จะไม่ได้ใหม่นัก แต่ก็ไม่ได้เก่าจนเกินไป สิ่งประกอบเหล่านั้นบ่งบอกได้ว่าหญิงสาวเดินทางเข้าป่ามานับครั้งไม่ถ้วน แสดงถึงประสบการณ์อันโชกโชนที่ผ่านมา สวยรู้ดีว่าในผืนป่าเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งสัตว์ป่าและความเร้นลับยากที่จะคาดเดา ยิ่งป่าดงพญาไฟด้วยแล้ว หลายต่อหลายคนที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ เป็นผีเฝ้าป่าแห่งนี้ อีกทั้งไข้ป่าและความดิบเถื่อนที่น่ากลัว แต่ก็มีมนต์ขลังที่มักจะเรียกผู้นิยมไพรทั้งหลายให้มาหาประสบการณ์สักครั้งในชีวิต ในนั้นเต็มไปด้วยสัตว์และความเงียบสงัดของธรรมชาติ และยังมีบางจุดที่เรียกว่าดินแดนหลงสำรวจ บัดนี้ข้างกายของเธอมีเพียงย่ามใบเก่า ซึ่งบรรจุข้าวของที่จำเป็น มีทั้งเครื่องกระสุนจำนวนหนึ่ง และเสบียงอีกไม่มาก ทุกสิ่งที่จัดเตรียมมาเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลสู่ป่าลึก คืนนี้สวยจะต้องหาที่พักก่อน ทุกก้าวย่างของเธอดูสม่ำเสมอมั่นคงและมีสติ มีแววตาที่แน่วแน่ ร่างกายที่เคลื่อนไหวไปอย่างเงียบเชียบ เหยียบย่ำกิ่งใบไม้แห้ง ใต้ฝ่าเท้าแผ่วเบา จนแทบไม่เกิดเสียง การเดินป่ามานานทำให้หญิงสาวคุ้นชินกับสภาพเช่นนี้ ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำลงมาที่อาจเจอกับภัยร้ายได้ทุกฝีก้าว เสียงนกกลางคืนส่งเสียงร้องกังวาน แว่วมาจากยอดไม้ที่กำลังจะออกมาหากินในช่วงหัวค่ำ บรรยากาศรอบตัวค่อยๆมืดลงอย่างรวดเร็ว เธอกวาดตามมองหาต้นไม้ใหญ่ ที่เหมาะกับการพักแรมคืนนี้ เพื่อที่จะอาศัยเพียงโคนต้นเป็นที่หลับนอนเท่านั้น คืนแรกของเธอในป่าต้องห้ามที่ต้องเรียกแบบนี้ เพราะมันมีเรื่องเล่ามากมาย จนทำเอาพรานในหมู่บ้านและคนหาของป่าไม่กล้าแม้แต่จะเฉียดกรายเข้ามา แต่ไม่ใช่ลูกสาวพรานกล้าอย่างพรานสวยแน่ เธอก็รักตัวกลัวตายเฉกเช่นคนอื่นๆ แต่เหตุที่ต้องมาที่นี่เพียงลำพัง ก็เพื่อตามหาบิดาที่หายไปในป่านี้เมื่อสิบวันก่อน และมันเพิ่งจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่มีใครคาดเดาได้ พรานสาวนั่งมองจันทร์เสี้ยวที่ลอยเด่นอยู่กลางท้องฟ้า สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านยอดมากระทบกายจนรู้สึกหนาวสะท้าน เสียงจิ้งหรีดเรไรขับร้อง ประสานเสียงเคลื่อนไหวของสัตว์กลางคืนที่ออกหากิน มันเป็นเสียงที่ปกติของป่าใหญ่ พรานสาวนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ ใกล้กองไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ เปลวไฟที่ไหวระริกถอนเงาร่างของตนไปบนพื้นดิน ใบหน้าครามแดดดูสงบนิ่ง มือข้างหน้าถืออาวุธคู่กายไว้มั่น ส่วนอีกข้างก็เสือกฟืนเข้ากองไฟให้ลุกโชน เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายที่อาจแฝงตัวอยู่ในความมืด เธอรู้ดีว่าป่าแห่งนี้มีสิ่งที่ไม่ควรประมาท แม้ดูสงบเงียบ แต่ก็ซ่อนภัยร้ายที่คาดไม่ถึงไว้มากมาย ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากพุ่มไม้ห่างออกไปไม่ไกลนัก ตามมาด้วยเสียงฮึ่มๆเบาๆ เหมือนกับกำลังพึงพอใจอะไรบางอย่าง แต่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ แต่มันคือเสียงของมัจจุราชที่เวลาเยื้องย่างไปทางใด มักจะมีเสียงครางฮึ่มในลำคอ กลิ่นสาบสางโชยเข้ามากระทบจมูก พรานสาวขยับตัวช้าๆ จับปืนไว้มั่น แววตาของเธอแส่สายไปมาอย่างระวังภัย ทันใดนั้นเสียงของมัจจุราชก็ดังขึ้นอย่างประกาศศักดา ก่อนที่มันจะเดินออกมาปรากฏตัวให้เห็นด้วยท่าทางดุร้าย อันเป็นปกติของสัตว์ตระกูลแมวยักษ์ มันส่งเสียงขู่คำรามอีกครั้ง ก่อนที่จะพุ่งทะยานเข้าใส่พรานสาว โดยไม่ลังเล เธอตวัดปืนขึ้นเล็งอย่างรวดเร็ว ก่อนจะลั่นไกสวนออกไป พร้อมๆกับการตัดสินใจกระโดดหลบออกไปด้านข้างกองไฟ ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะเปลี่ยนกระสุนเมื่อมันหมุนตัวกลับมา แล้วจู่โจมมนุษย์ตัวจ้อยอีกครั้ง ที่คงจะพอดีเป็นอาหารหนึ่งมื้อของมัน สวยคว้าท่อนฟืนที่ติดไฟขึ้นมาถือไว้ในมือ แล้วฟาดสวนออกไปอีกครั้ง ยามที่มันกระโจนเข้าหา เสียงร้องของมันดังขึ้น อาจจะเพราะความร้อนหรือเจ็บจุกก็แล้วแต่ แต่บัดนี้มันยังไม่ได้เข้ามาจู่โจมซ้ำมาอีก เธอโยนท่อนฟืนเข้าไปในกองไฟ แล้วสลัดปลอกกระสุนเก่าออก แล้วใส่นัดใหม่เข้าไปอย่างชำนาญ เสียงคำรามลั่นและกลิ่นของมันยังโชยมา สวยต้องอาศัยใช้จังหวะนี้ หาทางเอาตัวรอดให้ได้ก่อน เธอจึงหนีขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้ที่สูงพอที่จะพ้นจากการกระโจนตัวของมัน เสียงป่ายังคงเงียบงันไปอีกพักใหญ่ ก็นานพอถึงขนาดไฟในกองมอดลง เสียงลำนำไพรจึงได้ดังมาอีกครั้ง และมันคงไปแล้วนั่นแหละ คิดชั่งใจอยู่ว่าจะลงไปก่อกองไฟใหม่ แล้วจะนอนข้างล่าง แต่พิจารณาแล้วก็ไม่ดีกว่า อีกไม่นานฟ้าสางแล้ว นั่งสับประงกหลับนกอยู่บนนี้น่าจะปลอดภัยกว่า ไม่นานนักเสียงไก่ขันมา แต่ก็ยังคงมืดอยู่ เธอรอเวลาอีกสักนิด เมื่อมองโดยรอบได้อย่างสลัวราง อีกทั้งเสียงรหัสป่าที่ตัวยังคงถือว่าปลอดภัย หญิงสาวจึงโรยตัวลงจากต้นไม้ ก่อกองไฟไว้อุ่นอาหาร แล้วออกเดินสำรวจบริเวณรอบๆ สังเกตเห็นรอยเท้าของบางสิ่งที่ไม่ใช่รอยเสือตัวเมื่อคืน หรือสัตว์ทั่วไป มันมีขนาดใหญ่และลึกลงไปในดิน ราวกับรอยเท้าของสัตว์ร้ายขนาดมหึมา พรานสาวยืนมองรอยเท้าที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าด้วยความสงสัย เพราะรอยเหล่านี้มีขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติ ราวกับสัตว์ที่ทิ้งรอยนี้ไว้ มันเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการจริงๆ และเหนืออื่นใด ลูกซองในมือของเธอจะเอามันอยู่หรือ คิดแล้วก็ขนลุกซู่ โดยไม่รู้ตัว เธอคุกเข่าลงเพื่อตรวจสอบรายละเอียดของรอยเท้า มันมีลักษณะคล้ายรอยตีนของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ แต่ก็มีบางอย่างเปลี่ยนไปจากรอยเท้าที่เธอเคยพบเจอมาก่อน ขนาดของมันใหญ่กว่าเสือโคร่งทั่วไปหลายเท่านัก และยังทิ้งร่องรอยกรงเล็บยาวลึกลงไปในดิน ราวกับสิ่งมีชีวิตนี้หนักสามร้อยกิโลกรัมหรือมากกว่านั้น สวยมองไปรอบกายอย่างระแวงระวัง บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป ลมที่เคยพัดมันได้สงัดลง แต่ความรู้สึกกลับเย็นสะท้าน เธอยังคงย่ำเดินตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ได้นำทางไปสู่เบื้องลึกของป่า ก่อนจะหยุดอยู่หน้าปากถ้ำที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น ที่ดูมืดสนิทราวกับเป็นทางเดินในอเวจี เธอรู้สึกได้ถึงความเงียบที่นับจะทวียิ่งขึ้นทุกขณะ สัญชาตญาณบอกให้ระวังตัวให้มากกว่าปกติ เธอกระชับปืนในมือแน่น ก่อนที่จะค่อยๆก้าวไปใกล้ บางครั้งเกิดเสียงใบไม้ไหวแผ่วเบาด้านหลัง ทำให้เธอหัวใจเต้นแรงขึ้น ขณะที่มือค่อยๆเอื้อมไป แตะสร้อยพระที่ห้อยคอ ความรู้สึกไม่สบายใจ ตีขึ้นมาอย่างประหลาด คงไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม พรานกล้าพ่อของเธอ คงจะไม่เสียท่าให้เจ้าสัตว์ที่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำหรอกนะ เธอยืนชั่งใจอยู่หน้าถ้ำ รู้ดีว่าก้าวต่อไปอาจนำเข้าไปสู่บางสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ แต่ก็ไม่อยากให้มีอะไรคาใจ หรือพลาดโอกาสเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ แต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม เพราะเธอเดินตามรอยเท้ามันมา เพียงแป๊บๆก็จะหมดวันไปอีก ความอยากรู้ก็ผลักดันให้ขาต้องเดินหน้าต่อไป เสียงขู่คำรามของตัวอะไรบางอย่าง ที่เธอไม่คุ้นนักก็ดังออกมาจากภายในถ้ำ แล้วการวูบไหวในความมืดของถ้ำนั้นทำให้พรานสาวหนาวสะท้านและถอยออกมา สิ่งมีชีวิตที่ทิ้งรอยเท้าเอาไว้กำลังรอในความมืดเบื้องหน้า เธอจะต้องหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง แต่ยังคงไม่ใช่เวลานี้ มันอันตรายเกินไป การที่จะเข้าไปในถ้ำจะต้องไปในเวลากลางวันเท่านั้น สวยลัดเลาะมาตามแนวต้นไผ่จบจนถึงริมลำธารที่มีน้ำใสไหลอยู่เอื่อยๆ เมื่อพิจารณาสภาพแวดล้อมรอบตัว ก่อนจะตัดสินใจตั้งแคมป์พักแรมในค่ำคืนนี้ก็นับว่าเข้าคืนที่สองแล้ว ตะเกียงใบเล็กที่นำติดตัวมาด้วย ถูกจุดขึ้นให้แสงสว่างวูบวาบท่ามกลางความมืดมิดของราตรีกาล ขณะที่เธอจะเตรียมอุปกรณ์และหาไม้ฟืนมาก่อกองไฟ ท่ามกลางเสียงแมลงกลางคืนขับขาน แข่งกับเสียงน้ำไหล เป็นจังหวะสม่ำเสมอ วางแผนผิดแล้วมั้งนางสวย มาอยู่เสียใกล้น้ำอย่างนี้ นอกจากจะขวางทางสัตว์ลงมากินน้ำแล้ว ก็ยังจะเสียงที่ดังตลอดถึงจะไม่มาก แต่การที่จะฟังเสียงผิดปกตินั้นคงต้องใช้ประสาทสัมผัสมากเป็นพิเศษเลย เธอบ่นกับตนเอง หญิงสาวนั่งลงข้างกองไฟ ลงเอาข้าวเหนียวแห้งๆออกมาเคี้ยวกินกับเนื้อแห้ง แบบง่ายๆ เปลวไฟไหวระริก สาดกระทบกับลำธาร เกิดเป็นประกายระยิบระยับสวยงาม บรรยากาศยามค่ำคืนนี้ดูสงบ และนี่อาจเป็นสัญญาณของภัยคุกคาม ทันใดนั้น เสียงคำรามกึกก้องดังขึ้นจากแนวป่า ฝั่งตรงข้าม หญิงสาวใช้สายตาจับจ้องไปยังที่มาของเสียงนั้น โดยหัวใจเริ่มเต้นเร็วอยู่ในอก พ่อนะพ่อ ไปแอบอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำไมไม่กลับเสียทีล่ะ ภายในแสงจันทร์สลัว เธอเห็นเงาเคลื่อนไหว อยู่ตรงขอบแนวป่าตรงนั้น ดูมันสูงใหญ่กว่าปกติ แต่เมื่อมันขยับออกจากความมืด หลังพุ่มไม้และเถาวัลย์นั้น ก็เห็นชัดเจนขึ้น ไอ้ลายตัวนั้นไม่ผิดแน่ ตัวที่มันทิ้งรอยเอาไว้ แต่ไม่ใช่ตัวที่จู่โจมเธอ สวยมองตามมัน สายตามันที่แสดงออกมา บางทีก็ดุร้าย บางทีก็เศร้าสร้อย และที่สำคัญมันออกมาตอนกลางคืน แต่ตอนกลางวันไม่มีแม้เงามันเลย จะมากล้ำกลาย หรือมันจะไม่ใช่เสือธรรมดา ตัวของมันเป็นประกายแสงสีส้ม จางๆ แต่มันทำให้เห็นได้ชัดในความมืด เธอขยับตัวอย่างระมัดระวัง เธอไม่ได้เข้ามาเพื่อสังหารสัตว์ใดโดยไม่จำเป็น สัตว์ร้ายเบื้องหน้ามันยังคงยืนนิ่ง แต่สายตายังคงจับจ้องมา ความเงียบทำให้ทุกอย่างดูช้าลงไป มีเพียงลมหายใจเท่านั้นที่พอจะบ่งบอกได้ว่ายังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ยังบริเวณนี้ เสียงลมหายใจของพรานสาวที่ค่อยๆดีขึ้น มัจจุราชยังคงจับจ้องมาที่พรานสาว แต่แล้วก็ทำเอาสาวต้องตกตะลึงงัน เมื่อมีใบหน้าของพรานกล้าที่ซ้อนอยู่ แต่ก็เพียงแค่แวบเดียว ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ข้าตาฝาด หรือไม่ก็ถูกอาถรรพ์ป่าเล่นงานเขาแล้วเป็นแน่ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นนะ เสือใหญ่ถอยไปช้าๆ และหมุนตัวเดินตัดลำห้วยไปอีกฝั่งของลำห้วย ก่อนที่จะเดินหายลับไปนั้น ก็ยังหันมามอง การที่ต้องเผชิญกับสัตว์ร้าย และอาถรรพ์ความเร้นลับของป่า นอกจากจะใช้วิชาอาคมแล้ว สติปัญญาในการเอาตัวรอดก็เป็นสิ่งสำคัญ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีก และยิ่งไม่รู้เข้าไปอีกว่า ไอ้ตัวที่มันอยู่ในถ้ำนั้น จะใช่เสือตัวนี้ หรือว่าเป็นอย่างอื่น ไหนๆป่าไผ่ก็เยอะแล้ว การนอนค้างแรมในวันต่อไป คงจะต้องขัดห้างดีที่สุด ถ้าเธอยังมีชีวิตรอด ผ่านคืนนี้ไปได้ พรานสาวลุกขึ้นมา ทำเขตอาคมไว้โดยรอบอีกครั้ง แล้วใส่ฟืนเข้าไป จนไฟลุกสว่างโชติช่วง เวลานี้ดึกสงัดแล้ว แต่เธอก็ยังคงไม่สามารถที่จะข่มตาหลับลงได้ เพราะป่าก็ยังคงสงัดเหลือเกิน แต่ในความมืดที่ไกลออกไปนั้น ได้มีดวงตาคู่หนึ่ง จ้องมองไปยังพรานสาว ดวงตาคู่นั้นเศร้าหมอง น้ำตาไหลนองหน้า ไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับความจริงได้อย่างไร อยากจะบอกให้สวยกลับบ้านไป ไม่ต้องออกตามหา แต่ทว่าพลังอำนาจที่ควบคุมพรานกล้าอยู่ณตอนนี้ มันมีพลังมากจริงๆ นั่นคือพญาเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวใหญ่ที่ขังวิญญาณเขาไว้ บางครั้งก็ปล่อยให้เป็นอิสระ หากต้องการจะเรียกใช้ ก็สามารถเรียกเข้ามาได้ โดยที่พรานกล้าไม่มีทางโต้ตอบเลย นั่นเป็นเหตุที่ทำให้เสือตัวนั้น บางครั้งก็ดุร้าย บางครั้งก็สายตาเศร้าหมอง บางครั้งก็เอื้ออาทร หากจะถามว่าพรานกล้าไปพลาดพลั้งเสียท่าได้อย่างไร ในเมื่อเป็นพรานระดับมือพระกาฬ เหตุมาจากกรรมลิขิตทั้งสองได้มีต่อกัน จึงตามติดเพื่อแก้แค้นและชดใช้กันมาหลายภพหลายชาติ วันนั้นฝนตกหนักมาก แกเดินมาถึงที่พักณจุดแรกที่พรานสวยพัก ในขณะที่กำลังตัดไม้ สับคมมีดลงไปเพียงสองสามครั้ง ยังไม่ทันขาดจากลำ เสือใหญ่ก็ย่องมาทางด้านหลัง แต่มันไม่ได้กินพรานกล้า มันสะกดให้ขึ้นหลัง แล้วพากลับไปยังถ้ำ เพื่อที่จะเอาพรานกล้าเป็นบริวารในการหาเหยื่อ ถ้าวันไหนมันอิ่ม ดวงวิญญาณของพรานกล้าก็จะได้รับอิสระ แต่ถ้าวันไหนมันหิวขึ้นมา มันก็จะใช้พรานกล้าออกไปหลอกล่อหาเหยื่อ จนวันหนึ่ง พรานกล้าหาเหยื่อให้มันไม่ได้ มันจึงกินร่างของพรานกล้า จนเป็นเหตุให้พรานกล้าไม่สามารถจะกลับเข้าร่างได้ เวลาผ่านยามหนึ่งไปแล้ว เจ้าเสือตัวนั้นมันได้ย้อนกลับมาอีก เวลาที่พรานกล้าไม่ได้ประสานวิญญาณกับร่างของมัน ความหิวกระหายโดยที่ไม่มีสิ่งใดมาคอยต้าน ทำให้เสือใหญ่วิ่งตะบึงมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเป็นเหตุสุดวิสัย พรานกล้าจึงได้ปรากฏกายมาขวางเอาไว้ พร้อมกับตะโกนเรียกสวยให้ตื่นขึ้น
สวยเร็วลุกขึ้นลูกลุกขึ้นรีบปีนขึ้นบนต้นไม้
สวยที่นอนลืมตาฟังเสียงวิ่งของมัน แต่แรกตกใจสุดขีดแต่ก็ลุกขึ้นมา พ่อ พ่ออยู่ไหน พ่อ ก็เป็นเวลาที่เสือใหญ่มาถึงพอดี
<laughs> ไอ้กล้ามึงคิดว่ามึงจะขวางกูได้อย่างนั้นหรือวะ ยังไงกูก็ต้องได้กินมึงถอยไปต่อให้มันขึ้นต้นไม้แล้วยังไงเล่าบนต้นไม้กูก็โค่นต้นไม้ได้ อย่าอย่าอย่าทำลูกข้าปล่อยลูกข้าไปเถอะข้าจะไปหาเหยื่อมาให้เองเพื่อแลกกับชีวิตของลูกข้า
บัดนี้หญิงสาวได้ฟังการสนทนาของเสือใหญ่กับวิญญาณพ่อของเธอทำเอากายสั่นสะท้านตัวโยนเพราะร้องไห้ด้วยความเสียใจหมดแล้วสิ้นแล้วพ่อเพียงคนเดียวของเธอ พ่อพ่อไม่จริงไม่จริงใช่ไหมพ่อ
อย่าเพิ่งถามอะไรเลยลูกรีบหนีไปก่อน พวกมึงหนีกูไม่พ้นหรอก กูเตือนมึงแล้วนะไอ้กล้า
เพียงเท่านั้นเสือใหญ่ก็คำรามลั่น ดวงวิญญาณของพรานกล้ากรีดร้องอย่างเจ็บปวด ยกมือขึ้นปิดหูก่อนที่จะลอยเข้าไปอยู่ในร่างของเสือ บัดนี้ดวงตาของมันวาวโรจน์ ร่างเสือกับดวงวิญญาณของพรานกล้ากำลังต่อต้านและต่อสู้กันอย่างหนัก
ยิงเร็ว สวย ยิง ยิง
พ่อ พ่อ ข้าไม่กล้ายิง พ่ออยู่ในนั้น ข้าไม่กล้า
ยิงเถอะลูกยิง เพื่อจะได้ปลดปล่อยพ่อให้เป็นอิสระ จะได้ช่วยพ่อ เร็วเข้า ยิง
เป็นจังหวะที่เสือตัวใหญ่กระโจนเข้ามาพอดี กระสุนนัดนั้นถูกปล่อยออกไป แต่มันก็เป็นเพียงกระสุนธรรมดา ไม่สามารถที่จะอะไรมันได้ สวยรีบสลัดปลอกกระสุนเก่าทิ้งไป หยิบเอากระสุนอาคมในกระเป๋าเสื้อออกมา แล้วก็ใส่ไปอย่างว่องไว มันวกกลับมาได้ ก็วิ่งตะบึงเข้ามา เธอยืนรอมันจนเข้ามาในระยะทางปืน เธอจึงปล่อยกระสุนออกไป ตอนที่มันกระโจนตัวขึ้น กระสุนนัดนั้นของเธอเจาะเข้าที่กึ่งกลางอก แต่ทว่าไม่โดนหัวใจ มันก็ร้องคำรามอย่างเจ็บปวด แล้ววิ่งกระโจนหายไปอย่างที่มันมา สวยกำลังนั่งคิดถึงวิธีที่จะจัดการกับเสือใหญ่ โดยที่ไม่ให้กระทบถึงดวงวิญญาณของบิดา ตอนนั้นที่พ่อสอนเธอและให้กระสุนลงอาคมไว้จำนวนหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าดวงวิญญาณที่ดี กระสุนก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายได้ แต่ถ้าเป็นวิญญาณชั่วร้ายก็จะถูกทำลายไป เธอจะใช้กระสุนอาคมกับเจ้าเสือนั้น และหวังว่าพ่อของเธอคงจะปลอดภัย ขณะที่นั่งรอให้ฟ้าสางอยู่นั้น เธอก็เปิดดูถุงย่ามใบใหญ่ ในนั้นนอกจากจะมีข้าวสารและสัมภาระยังชีพแล้ว ก็ยังมีย่ามใบขนาดพอดีสำหรับใส่เครื่องกระสุนและเครื่องรางของขลัง และมันก็ยังมีระเบิดมือที่ทำกันเอง ก็คล้ายๆกับประทัดยักษ์ในสมัยนี้ เธอนำมาติดตัวมาด้วย สองถึงสาม อัน เธอคิดว่าจุดและโยนเข้าไปข้างในนั้น เพื่อไล่เสือนั้นให้ออกมา หรือว่าเธอจะใช้ควายธนูเข้าไปไล่มันดี แต่เท่าที่ดูแล้ว ถึงส่งไปก็คงจะถูกมันเล่นงานเอาได้อย่างง่ายๆ เพราะตัวของมันใหญ่เกินเสือปกติไปมาก เอาล่ะ ขอให้ช่วยพ่อให้หลุดพ้นจากมันได้เถอะ ไม่ว่าจะแลกตายกับเธอก็ไม่กลัว นั่งรอจนแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า ความมืดของรัตติกาลถูกขจัดไปด้วยแสงอาทิตย์ที่จะโผล่พ้นออกมาเต็มดวงในไม่กี่นาทีนี้ ยังไงเสียการที่เธอจะไปทำภารกิจก็ต้องมีแรงสู้กับเจ้าเสือร้ายนั้น เธอจะต้องมีพละกำลังก่อน เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเพิ่มพลังงานด้วยการกินข้าว คิดได้ดังนั้นก็เอาหม้อสนามออกมาหุงข้าว พอน้ำเดือด เธอก็ใช้มีดเดินป่าอันเล็กๆ หั่นเนื้อเค็มลงไป พอข้าวสุกเนื้อเค็มก็เปื่อยนิ่ม เธอจึงจัดการจนอิ่มท้อง ล้างหม้อและอุปกรณ์ของเธอแล้ว ก็เอาย่ามใบใหญ่แขวนไว้กับลำไผ่ ใช้เชือกที่นำมาด้วยผูกเอาไว้ เธอยกสร้อยพระที่พ่อมอบให้ ขึ้นพนมมือจรดศีรษะ อาราธนาขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้เธอช่วยดวงวิญญาณของพ่อกล้าได้ด้วยเถิด เรียบร้อยแล้วก็มุ่งตรงกลับไปยังถ้ำนั้นอีกครั้ง และมันก็เป็นทางที่มีรอยเลือดหยดไปเช่นเดียวกัน เดินไปก็อดที่จะใจเต้นระทึกไม่ได้ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้ว ที่เธอต้องทำศึกใหญ่กับคู่ต่อสู้ที่ไม่สมน้ำสมเนื้อกัน แล้วสวยก็มุ่งตรงไปยังถ้ำหลังม่านเถาวัลย์ พรานสาวไต่ปีนขึ้นไปบนเส้นเถาวัลย์ที่ถักทออยู่ใกล้ๆกับปากถ้ำ ถ้ำนั้นดูไม่กว้างขวางสักเท่าไหร่ มองเข้าไปก็ไม่ถึงกับมืดสลัวในเวลาที่ฟ้าสางแล้วเช่นนี้ เมื่อวานนี้เธอมาถึงจุดนี้ก็ค่ำแล้ว จึงไม่สามารถจะมองเห็นข้างในนั้นได้ แต่วันนี้มองเห็นชัดแสดงว่าข้างในต้องมีปากปล่องหรือช่องรับแสงเป็นแน่ ใกล้ๆกับปากถ้ำตรงนั้นมีก้อนหินใหญ่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่พ้นวิถีการจู่โจมของมัน แต่ก็ยังดีกว่าอยู่พื้นราบในระดับเดียวกัน เธอปีนไต่ลงมาจากเถาวัลย์ที่ถักทอก่อนที่จะเดินไปยังก้อนหินใหญ่หน้าปากถ้ำอย่างเงียบกริบก็รับรู้ได้ถึงการมาของหญิงสาว มันร้องคำรามลั่น ในมือถือระเบิดมาด้วยลูกหนึ่งที่มีสายชนวนค่อนข้างจะยาว เพื่อให้พอมีเวลาให้เธอได้วิ่งไปหลบได้ทัน เมื่อจุดแล้วก็โยนเข้าไปก่อนที่จะวิ่งหลบหลังก้อนหินใหญ่นั้น ไม่นานนักเสียงบึ้ม ก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามและการสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถสังหารมันได้ แต่ก็สามารถไล่ต้อนมันออกมา เธอลุกขึ้นหันปากกระบอกปืนไปทางหน้าถ้ำ เมื่อมันวิ่งออกมา เธอได้จัดการมันให้จบๆไป เพียงไม่เกินอึดใจมันก็ออกมาจริงๆแต่ออกมาแบบสะบักสะบอมแสดงว่าระเบิดของเธอลูกเมื่อกี้นี้อาจจะไปตกแล้วระเบิดเอาบริเวณใกล้ๆมันทำเอาเลือดอาบไปทั้งตัวมันร้องคำรามลั่นเมื่อเห็นว่าคนที่ทำร้ายมันยืนอยู่บนชะง่อนหินมันจึงตั้งท่าจะกระโจนขึ้นมาแต่ช้ากว่าหญิงสาวเมื่อเธอกระโดดเกาะเถาวัลย์แล้วปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วแต่เสือใหญ่กระโจนตามแต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มากทำให้มันตามเธอไม่ได้พรานสาวตัดสินใจปล่อยกระสุนออกไปเปรี้ยงกระสุนอาคมเจาะเข้าที่เบ้าตาขวาทะลุออกทางท้ายทอยร่างนั้นตกกระแทกพื้นก่อนที่มันจะหดเล็กลงจนเหลือราวแปดศอกที่แท้ร่างกายของมันใหญ่โตก็เพราะตบะของมันเท่านั้นเองหรือนี่
สวย ขอบใจมากลูก พ่อเป็นอิสระแล้ว และต้องไปตามทางของพ่อ เอ็งกลับออกไป แล้วใช้ชีวิตต่อไปให้ดีนะลูก
สวยพรานสาวแห่งป่าดงพญาไฟ ประพันธ์โดยรอรัตติการ